Gyro หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเคบับกรีก เป็นอาหารประเภทเนื้อย่างสไตล์กรีกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยรสชาติที่กลมกล่อมหอมเครื่องเทศทานคู่กับขนมปังพิต้าผักสดและซอสต่างๆ gyro จึงกลายเป็นหนึ่งในอาหารกรีกยอดนิยมที่คนทั่วโลกให้ความสนใจต้นกำเนิดของยีโรมีประวัติย้อนกลับไปในปี 1922 ซึ่งเดิมทีก่อนจะเป็นยีโรว่ากันว่าอาหารเมนูนี้ได้รับอิทธิพลมาจากจักรวรรดิแบร์เพราะพื้นโดยรอบอย่างตุรกีและอาร์เมเนียก็มีอาหารที่มีลักษณะเหมือนกัน โดยในตุรกีจะเรียกว่า Döner Kebab ส่วนในอาร์เมเนียจะเรียกว่า SHAWARMA การปรุงอาหารแบบยีโรโดยทั่วไปแล้ว จะใช้เนื้อสัตว์นำมาวางซ้อนกันบนเตาย่างแนวตั้งแล้วหมุนอย่างช้าๆ จากนั้นเนื้อสัตว์จะถูกแล่เป็นชิ้นบางๆ จากเตาย่างที่หมุนไปเรื่อยๆ แล้วนำมาห่อด้วยขนมปังพิต้าพร้อมอมกับผักนานาชนิด เช่นผักสลัดหัวหอมมะเขือเทศแล้วราดด้วยซอสโยเกิร์ตที่เรียกว่าแซซิกอย่างไรก็ตามมีอีกทฤษฎีหนึ่งมองว่ากันว่ายีโรอาจจะมีหลักฐานมาจากกรีกโบราณ เพราะในสมัยโบราณชาวกรีกจะนิยมทานเนื้อย่างเสียบไม้ที่เรียกว่า OBLISK แต่ปัจจุบันพัฒนามาเป็น SOUVLAKI เพราะยีโรสามารถทำได้หลายแบบจะนำเนื้ออย่างแบบซูโลคิมาห่อด้วยแป้งพิต้าที่เรียกว่าซูโลคิพิเทอร์หรือจะนำเนื้อที่หั่นจากเตาหมุนมาห่อด้วยแป้งพิต้าก็สามารถทำได้เช่นกันต่อมาเมื่อชาวกรีกเริ่มอพยพไปยังยุโรปอเมริกาเหนือ และออสเตรเลียหลังสงครามโลกครั้งที่สองยีโรก็เริ่มได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในต่างประเทศจนมีความหลากหลายเกิดขึ้นในท้องถิ่นโดยแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเช่นดอนเนของแคนาดามักจะมีซอสรสหวานและ al pastor ของเม็กซิโกจะมีรสชาติเข้มข้นจากสับปะรดพริกและสมุนไพรอื่นๆ ในสหรัฐอเมริกายีโรได้รับการแนะนำให้รู้จักครั้งแรกในปี 1965 โดยจอร์จ เพสโทลูในร้านอาหารพาหุยูที่ตั้งอยู่ในเมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานยีโรก็ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางพอๆกับแฮมเบอร์เกอร์และอาหารฟาสต์ฟู้ดอื่นๆ ทุกวันนี้ยีโรกลายเป็นอาหารข้างทางที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และได้รับการพัฒนาให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบสนองรสนิยมที่หลากหลายมีการนำเนื้อสัตว์อื่นๆ มาใช้รวมไปถึงมีรูปแบบ มังสวิรัติและปราศจากกลูเตนด้วย